ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้ บ่อยครั้งมากเลยที่ฉันไปเรียนแล้วครูบาอาจารย์ระดับโลกล้วน กลับมาบอกเราว่า จากจุดที่เรายืนอยู่กับจุดที่ไปข้างหน้าสิ่งที่จะนำพาเราไปได้และไปได้เร็วคือการบ่มเพาะนิสัย ที่ทรงอานุภาพ ในหนังสือนะคะเราอยู่ episode ที่12นะคะไฮไลท์ของหนังสือมหัศจรรย์แห่งรักมหัศจรรย์แห่งชีวิตนะหน้าที่97เราพูดถึง3นิสัยเปลี่ยนชีวิตของโรงเรียนใต้ต้นไม้ ท่านรู้ไหมคะว่า คนที่อยากจะประสบความสำเร็จและอยากมีความสุข สิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของพลังชีวิต นะ Energy is everything นะ แล้วก็มนุษย์คือคลื่นพลังงานและหลายๆสิ่งนะคะมันเป็นองค์ความรู้ที่ใหม่มากสำหรับชาร์ปแต่ว่าสำหรับพวกสายควอนตัมฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์แพทย์ทางเลือกเขารู้กันมานานแล้วว่าจริงๆทั้งมนุษย์และสิ่งต่างๆนี้มีคลื่นความถี่และเป็นพลังงานนะเพราะฉะนั้นอยากที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุขจัดการกับเรื่องของคลื่นความถี่และพลังงานของเราให้ดีแต่วันนี้ชาร์ปจะมาพูดในมิติที่ประชาชนทั่วไปเนี่ย สามารถเข้าถึงได้คือเรื่องของพลังชีวิตนะโดยการบ่มเพาะนิสัยส่งคุณค่าสำหรับชาร์ปนะคะชาร์ปทำงานมา3ปีกว่ามานี้นี่ชาร์ปบ่มเพาะสิ่งที่เรียกว่า3นิสัยเปลี่ยนชีวิตของโรงเรียนใต้ต้นไม้ใช้กับเคสแบบว่าได้ประสิทธิภาพดีมากนะคะหลายท่านถ้า อาจจะคุ้นชินแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังใหม่มาก3นิสัยเปลี่ยนชีวิตของโรงเรียนใต้ต้นไม้ได้แก่อะไรบ้างนะโรงเรียนใต้ต้นไม้ก่อตั้งคือขึ้นเพื่อสอนวิชาความสุขต้านเศร้า3นิสัยเปลี่ยนชีวิตเนี่ยจะสามารถเป็นทั้งเครื่องป้องกันนะความทุกโศกนะซึมเศร้าหรือเป็นเครื่องที่ช่วยเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการช่วยเคสซึมเศร้านะคะ อันที่นิสัยที่หนึ่งก็คือ นิสัยของการออกกำลังกายค่ะการเดินหรือวิ่งและก็ชับเน้นให้ไปที่สวนสาธารณะให้ได้มากครั้งที่สุดในต่อสัปดาห์ เราเรียกมันว่า walk and run เป็น world best medicine เลยชับบอกได้เลยงั้นเพราะฉะนั้นการเดินและวิ่งท่ามกลางสวนสาธารณะเราจะได้หลายเด้งมากเพราะว่าจริงๆแล้วชับต่อจิ๊กซอว์นะคะของครูบาอาจารย์ระดับโลกคำสำคัญของโทนี่โรบินโค้ชชั้นนำของโลกคือ motion กับ emotion เมื่อเราเคลื่อนไหวร่างกายเราจะมีความสุขเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะเนี่ยหลังจากที่ชับทำงานหนักแล้วก็เจ็บขาก็เลยฝืดๆไปพอกลับมาเริ่มขยับร่างกายเริ่มเคลื่อนไหวร่างกายเดินวิ่งนะวันหนึ่งประมาณ 34 นาทีรู้สึกพลังชีวิตเริ่มค่อยๆฟื้นฟูนะคะ motion เท่ากับ emotion จำไว้อันที่สองนะคะคือการนั่งสมาธิจิตที่มีสันติสุขจิตที่อยู่ในสภาวะงดงามเราจะเกิดปัญญาและจิตได้ผ่อนคลายพักผ่อนและอันสุดท้ายคือการขอบคุณค่ะวันก่อนเราพูดเรื่องการขอบคุณไปเยอะมากแล้วนิสัยแห่งการขอบคุณจะนำพาให้เราสำนึกรู้คุณและอ่อนโยนต่อชีวิต